กลับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยนะวันนี้อยู่ผมใน Game Nani กันเหมือนเดิมเลยนะครับผมนะวันนี้เราก็อยู่กันในเกม King Legacy กันเหมือนเดิมเลยนะครับผมนะก็โอเคนะผมจากคลิปเก่าเนี่ยเราได้ครับผมนะใช้ผลของเล่นในการล่าค่าหัวนะผมนะสำหรับตัวผมเนี่ยมันไม่ค่อย work เท่าไหร่เพราะว่าท่าจับมันไม่มีเลยนะครับผมนะผมก็เลยอัปเกรดเป็นผล snow นะครับผมนะตามกระแสตามยุคหน่อยละกันนะครับผมนะตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ใช้ผล snow แล้วแต่ว่าทำ awake เฉพาะท่า C นะครับผมนะแล้วก็ผมก็จะใช้สองดาบเหมือนเดิมบวกกับ เผาผล electro เออไม่ใช่ผลดิหมัด electro นะครับผมนะแล้วก็ผลเนี่ยที่ผมใช้เนี่ยผมไม่ได้อัพสายผลนะทุกคนนะดู stack ก่อนนะให้สูตรให้สูตร stack ของผมเนี่ยก็จะเน้นสายดาบนะครับผมนะดาบหมัดนะครับผมเลือดแล้วก็ผลปีศาจก็แค่เอาล็อกท่า V นั่นเองนะครับผมก็สำหรับ passive เนี่ยก็ยังผมก็ยังไม่มี passive เอ่อเอ่ออะไรนะเขาเรียกเออผมก็ยังไม่มี passive ที่มันดีนะครับผมนะ <laughs> ก็ยังเป็น passive ง่ายๆเหมือนเดิมเลยนะครับผมนะมันก็มีแค่เอ่อ weapon deal damage นะผม แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็คือดาบผมน่าจะทำอาวุธดีขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะโอเคไม่รู้จะดีหรือเปล่านะเดี๋ยวเราก็จะทำการลากหัวตอนนี้ค่าหัวผมเนี่ยขึ้นเป็นที่ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน เราไป พี พี กันตอนนี้เราเห็นเป้าหมายของเรานะผมนะเลือด เลเวล สี่พัน เอ้ยยังไงนั่น เอามันไปไหนแล้วเอาไปแล้วเหรอเอ้ยนี่นี่นี่ ไอตัวนี้ตัวนี้ ไม่รู้ค่าหัวอะไรมันชื่อว่า นี่นี่นี่มันแสนแปดแสนแสนเจ็ดแสนเจ็ดเดี๋ยวผมทำการนะผมนะเปิดฮาคิก่อนนะครับผมนะแล้วก็ V ไปก่อน จากนั้นก็ C แล้วก็ V ใช่ปะ แล้วก็หนึ่ง Q นะครับผมนะแค่นี้ผมบอกเลยแค่อารัมสูงซ่อนมารก็ฆ่าคนไปแล้วนะ <laughs> กลางอาณาเขตนะครับผมนะ มารไร้ที่ซ่อนผมก็ตั้งชื่ออาณาเขตนี้ว่าเอ่อกลางอาณาเขตพรมแดนไร้ไร้ไร้ทางหนีเดี๋ยว <laughs> พรมแดนไร้ทางหนีโอ้ บิ๊กมัมเกิดเหรอไม่เห็นมีใครบอกเอ้ยเชี่ยละ โอ้ยเอ้ยเอ้ยมาว่ะเอ้ยพี่ชายพี่ชายเขามาไง เฮ้ยทำไมพี่ชายไม่เต็มอ่ะ <laughs> เฮ้ยพี่ชายไปไหนอะพี่พี่ชายไปฟาร์มอะไรอะ ผมรู้สึกว่าเกาะไคโดเนี่ยจะมีเลจะมี top top เซิร์ฟอยู่ด้วยนะทุกคนนะอยู่สองแสนสองหมื่นนะเยอะกว่าผมนิดนึง เดี๋ยวผมจะทำการโหแต่คนเยอะนะผมต้องใจเย็นนะทุกคนนะโอ้ โอเคป๋าละ อยู่ไหนวะไอ้เหี้ยมาดิ ตอนนี้ผมเปิดแล้วนะทุกคนนะโอ้หาคีหมดหาคีหมด โอ้ยนั่นไง D D O G เอ้ยอันนี้มันจะเอาอันนี้มันจะเอาอันนี้มันจะฟัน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  นั่นไงมันเปิด ulti ใส่ผมละ โอ้มันเปิดอารัมสูงซ่อนมาร ใส่ อย่างนี้ผมก็ต้องเปิด ulti โอ้ เอ้ยมันเดินมึนแล้ว เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ทุกคนเอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวค่อยไปดูผมไม่ได้ฝึก combo มาเลยนะทุกคนนะ มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วนานนานนาน ulti แล้วไงทุกคนมัน ulti แล้วไง ยังไงยังไงหนูหนีเลยดิหนีเลยดิดักพี่อะน้อง ดักพี่ถึงก็ต้องหนีอะดิ ตายครับผมมาดักพี่อะตายนะครับนะคิ คูเรียอะไรอย่างมันชื่อเนี่ยทุกคนนะไอคนนี้เลยแต่ตายไปละ <laughs> มาดักผมนะหามาหาห้าวมาดักผมทุกคนนะเลเวลน้อยเอ้ยแต่แต่แต่เขาคุ้มกันพวกนี้แน่เลยเดี๋ยวผมต้องรออีกรอบแล้วกัน รออีกรอบรออีกรอบเขาจะงัดหรือเปล่ายังไง ยังไงยังไงยังไงจะเอายังไงพี่ชาย เอาพี่ชายแกไม่ฟาร์มแล้วพี่ชายแกอ้าวนั่นนั่นเขาเรียกเพื่อนละใช่ไหม เออ โถ่เอ้ยผมไม่ชอบเลยว่ะไลนิ่งคือคืออ้าโอเค อู้แรงแรงแรงเขาเล่นสายผลเขาเล่นสายผลทุกคนเคลื่อนที่ก่อน แรงแรงแรงทุกคนนะใจเย็น ผมแรงกว่าว่ะ โดนอีกแล้วแต่แต่รอดอยู่แต่รอดอยู่ หมัดผมมันไวนะทุกคนนะใจเย็นใจเย็น ไปโดนเพื่อนอีกรอบนึง ก็แค่นั้นนะทุกคนนะก็แค่นั้นนะผมนะเออก็แค่นั้นเองครับผมอ่ะเห็นไหม ก็ต้องแบบเราต้องให้เกียรตินะทุกคนนะ จี จี ใส่หนึ่งครั้งนะครับผม เอาเขาบอก runner easy โอโอเค sorry sorry แล้วกัน sorry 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 ถามจริงไอ้เชี่ยเกมอย่างเงี้ยเนี่ยมัน จะสู้ยันหน้ามันก็ไม่ใช่นะ จะมาปงจะมาเปิดมั่วก็ตามใจเถอะครับคุณผมผมไม่อยากลาม่านะตอนนี้เนี่ยผมผมว่าผมมีแผนว่ะทุกคน ผมจะดับงานดักค่าย ดี โอ จี เว้ยแต่ ดี โอ จี เนี่ยมันชื่อว่า ดี โอ จี ใช่ไหมผมจะไม่รับ accept มันเว้ยผมจะรับคนอื่น ผมจะไม่รับมันนะทุกคนนะ เผื่อเผื่อคนอื่นเขาจะไม่ฆ่าผมโอเคเดี๋ยวเราจะเพิ่มเลือดให้เต็มก่อนนะ แผนวิธีฆ่า ดี โอ จี แบบฉบับง่ายโอเคตอนนี้มันไอไอ้นั่นมันมันรับมันรับยัง ไม่รู้นะแต่แต่คือผมอยากจะไปฆ่ามันละเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะทำการปาวีไปก่อนยังวะนะครับไป เฮ้ยมีคน drop เหรอเอาเอ้ยไม่มีใครโดนเลย เฮ้ยนั่นไอ ดี โอ จี โอไอ ดี โอ จี มัน drop เฉยโอ้ตีไคโดรอแล้วกันงั้น เผชิญหน้ากับแอสการ์ดฟัน ตายไส้หนู เอ เอฟ เค เอ เอฟ เค หรือโปรก็ไม่รู้แต่ผมฆ่าตะแล้วนะครับ เมื่อกี้ผมได้หรือเปล่าผมไม่รู้เออได้ได้ได้เมื่อกี้ห้าสองเซิร์ฟนี้เซิร์ฟแรกที่ผมสู้ก็เคลียร์นะผมนะก็เป็นอะไรที่กำไรอยู่นิดนึงเออกำไรแหละถือว่ากำไรแหละเออไม่ไม่นิดก็ได้ถือว่ากำไรแหละทุกคนนะโอเคเดี๋ยวเราย้ายเซิร์ฟไปดีกว่าอุ้ยเซิร์ฟนี้ เอ้ยยังไงเนี่ยไอ้หนุ่ม เฮ้ยมันมันเปิด พี พี นั่นน่ะ มันเปิด พี พี นั่นน่ะเสกเรือเปล่า เสกเรือเปล่าเราอะ เสกเรือเปล่าเราอะไม่เสกเรือเหรอ เสกเรือเปล่า เอายังไงนั่นไปทำอะไรตรงนั้นนะเพื่อน อะไรตรงนั้นเอาอู้เผาน้ำซะได้ ก็อยู่ในน้ำได้ด้วยเออก็ตึงเลย ก็ตึงเลยพี่ชาย โซนีมาไปจังหวะนี้ จมน้ำกับพี่ชายหน่อยแล้วกัน เฮ้ยเล่นบนน้ำยากอยู่นะ เล่นบนน้ำได้อยู่นะ เล่นบนน้ำยากอยู่นะ สกาเลต เออได้อยู่โอเค โอ้ยเล่นบนน้ำแม่งยากยิ่งหายแล้วแม่งเผาฉลามได้ไง ไอ้นั่นยังไงนั่นยังไงไอ้นั่นผลไฟแก้มือเปล่าเราอะแก้มือเปล่าแก้มือเปล่าเนี่ยไหนวะเฮ้ยเฮ้ยโอ้แรงแรง แรงจังอะ อุ้ยแรงพี่ชายโอ้แรงมากเชี่ยผลไฟทุกคนมาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อะเกณฑ์ได้ไหมเพื่อน แก้มือได้ไหมแก้มือได้ไหม ชิงเบลเมื่อกี้ผมควรจะ X ก่อนไหมควรจะ X ก่อน C ป่ะรู้สึก เนี่ยเนี่ยควรจะ X ก่อนป่ะ ตัดเคนหนึ่งจังหวะแล้วก็ปึ๊บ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 แล้วก็ แล้วก็ แล้วก็แล้วก็ C C หลบโอเค พายุทรายหิมะเอาให้หมดเออ ตัดแม่งเลยฟันกลางอากาศนะผม โดนแล้วนะ ไปไหนอะพี่ชาย พี่ชาย พี่ชายจะไปไหนพี่พี่ชายจะไปไหนอะพี่ พายุหิมะ พี่ชายตบโป๊ะโอ้โหระเบิดโอ้ผมจะตายโอ้แรงแรงแรงพี่ชายแรงจัง พี่ชายแรงจังอะพี่ฟัน โอ้พี่ชาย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 ใจเย็นพี่ตึงมือก็ตั้งนะโมไปก่อน โอ้ยกาลาเขนไม่ถึง เฮ้ยยังไงนั่นยังไงนั่น โอ้ผมรับเต็มเต็มเลยดิหือเชี่ย พลาดนะผมนะพลาดจังหวะเยอะผมเสียแพ้กับผลไฟทุกคนโอ้โหสุดสุดยอดสุดยอดคนนี้บ้านรู้สึกอีโลเนี่ยเออตึงตึงตึงเหมาะแล้วค่าหัวสามแสน เฮ้ยโอ้โหหกแสนนะดิ พระหกแสนใช้ผลพอเท่าไง เฮ้ยพี่ชายออกพีพีแล้วพี่ระวังนะพี่นะ มันอันตรายกับพี่นะพี่ออกผลนะ โอ้พี่ชายพี่ชายทำอะไรเนี่ย อุ้ยพี่ชายตึงว่ะเชี่ยเขาเป็นพ่อค้าที่ตึงมากเอ้ยนี่ดาบอะไรวะ ดาบอะไรวะเนี่ยตึงมากเลยทุกคนผมชอบอ่ะ ดาบอะไรไม่รู้แต่ผมชอบอุ้ยเหี้ยผมตายอีกแล้วอุ้ยดาบอะไรวะ ดาบเฮลเหรอเฮลซอสเหรอเฮ้ยใช่เหรอเนี่ยนะ ดาบเฮลซอสเหรอเฮ้ยมาเร็วพี่ชายพี่ชายออกมาออกมาแล้ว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  อย่าแล้วมาแล้วมาแล้วพี่ชายออกมาแล้ว อุ้ยยังไง โอ้ย น่ากลัวว่ะ น่ากลัวว่ะน่ากลัวว่ะ น่ากลัวว่ะ เฮ้ยมาละ กลางอาณาเขต ผมแดนไร้เขตสืบซ่อนมารจังหวะพลาดไงจังหวะพี่แกพลาด <laughs> ตายทุกคน <laughs> เชี่ยผมบอกแล้วพลาดคือจบ พี่ผมฆ่าพี่แกได้วะโอ้พี่แกอย่างตึงอ่ะ พี่แกตึงเปรี้ยเลยพี่แกมาแล้วไงพี่แกแค้นคาดคาดแค้นไงพี่แกมาแล้วพี่แกฉีดก่อนจัดเคสไง ผมจังหวะนี้ผมต้องจุกเฮ้ยมาละเขาเล่นบนฟ้าผมก็เล่นบนฟ้าได้มาดิ มาดิพี่ชายมาดิพี่ชาย เฮ้ยนี่หลบหลบหลบเราต้องหลบไปได้นะทุกคนนะมันมี skill เอ่อไอไอชิกชิกแล้วก็เตะอ่ะเออไอท่าที่มันกระจกอ่ะ อย่างเงี้ย นั่นไงมาละมาละอันนั้นนานนานนยังไงเนี่ย บล็อกก่อนบล็อกบล็อก บล็อกด้วยพายุหิมะทุกคนนะแล้วก็ ทาวิโซน โดน โอ้ยผมพลาดคิดว่าถือดาบโอ้ยพลาดละผมพลาดโอ้ยเสียจังหวะเลยมา พี่ก็ใช้ดาบนั้นไปละ หลบหลบหลบเหลือสองพี่ชายหลบหลบพี่เหลือสองแล้วพี่ เอาพี่พี่พี่พลาดหรือเปล่าน่ะ พี่ไหวป่ะพี่ อืมพี่อย่าหนีดิพี่ คุยกันก่อน คุยกันก่อนพี่อุ้ยหาคีหมดหาคีหมดเปลือกผมก็หมดคุณก็หมดหมดกันหมด เดี๋ยวเขาเปิดแล้วไง อุ้ย อันตรายอันตรายทุกคนอันตรายพลาดไม่ได้ ฮึบ โดนไหมไม่โดนโอเค อีฟตายเป็นเบือ ฟันโอ้แต่ดาบของมันเนี่ยมันแก้ดาบผมแน่เลยท่าที่มันฟันรัวๆ โอ้ย skill เรามัน timing อ่ะ <laughs> ไม่ได้เลยอย่างนี้ไม่ได้เลยพี่ชายพี่ชายต้องพลาดแล้วแหละตบหนึ่งที พายุหิมะ boxing block แล้วก็ฟันคอโอเคได้อยู่เฮ้ยโอเควันนี้ค่าได้เยอะอยู่ได้อยู่ได้อยู่เสียเยอะเหมือนกันค่าได้เยอะเหมือนกันนะนะเขาไปไหนแล้วไม่รู้ โอเคอุ้ยซึมนิ่มแปดแสนว่ะแมลงสาบน้อยกับ คนน้อยๆนะโอเคดีที่ไม่เจอล้านๆนะทุกคนนะเฮ้ยนั่นไงพี่ชายแกจะออกละ แกแกแกลังเลแกลังเลไงแกบอกเฮ้ยจะเอาเปล่าไอ้น้อง พี่ก็ไม่อยากจะเปิดน้องก่อนอะไรเงี้ย คือสำหรับใครที่แบบไม่ซีเรียสกับค่าหัวก็ได้นะแต่คือตีบอสเอาอะเออแค่นั้นแหละเนี่ยตีบอสก็ได้แล้วเอามาการันตีไงแบบ กันตาย เสียก็เสียไม่เยอะถ้าตีบอสอะเออตีบอสทั้ง map วันวันละครั้งด้วยนะวันวันละครั้ง ตีบอสหมด map วันละครั้งเท่ากับค่าหัวจะ reset นะต่อบอสอะเหมือนพรุ่งนี้อะวันนี้เราตีไปแล้วอะพรุ่งนี้ก็จะรีใหม่เออมันมันก็ดีนะสำหรับคนที่แบบอยากฟาร์มค่าหัวไปอีกแบบอืมเกมมันก็ไม่ได้แบบปิดกั้นขนาดนั้นนะทุกคนนะ แต่ต้องใช้เวลาหน่อยนะครับผมไม่ไม่ต้องใช้ฝีมือแต่ใช้เวลา เฮ้ยทีผมก็หลุด map มาแล้วดิ ตอนนี้ผมก็สวยสิ โอเคทีคุงตายแล้วทุกคน ห้าพันเจ็ดนะครับผมนะได้มาโอ้ทีคุงขอบคุณมากครับ นี่ตรงนี้ก็น่าอิ่มอยู่นะอันนี้ก็อิ่มอยู่มั้ง อิ่มอยู่ตรงนี้ก็อิ่มอยู่ตรงนี้ก็อิ่มอยู่ โอเคทีคุงเปิดผมละ แต่ผมติดอ่ะเอ้ยไม่เอาไม่ติดในนี้โอ้โห เกม <laughs> คือผมติดอยู่ในบ้านไอเลยที่ตายเหอะ ทีคุง X สองศูนย์หนึ่งถ้าเจอในคลิปก็สวัสดีด้วยครับผมนะขอโทษด้วยขอบคุณด้วยขอโทษและขอบคุณสำหรับข้าวหัวด้วยนะครับโอเคใช้เกมหมดแล้วใช่ไหมทีคุง เอา ยังไงเนี่ย อืมขอบคุณครับ โอเคครบแล้วสามสาม เราพลาดอะไรเขาเราพลาดที่อยู่ที่บ้านด้วยถ้าเมื่อกี้ผมไม่ได้ติดบ้านนะผมได้ไปแล้วแต่แม่งติดบ้านอะดิน่าเบื่อว่ะ เนี่ย ตรงนี้ก็ลงไปแล้วโอเค เดี๋ยวเราตีบอสตัวนี้เอาข้าวหัวด้วยเออ โอเค ทีคุงเนี่ยจะแค้นว่ามึงเผลอใช่ไหมมึงเอากูเพลินเผลอนะทุกคนนะได้รู้ไว้กูได้รู้มึงไว้หลาวว่ามึงเอากูเผลอ ใครใครใครก็โวยวายทั้งนั้นแหละเอาตอนเผลออะ โอเคได้มาพันห้าโอเค เฮ้ยเดี๋ยวรู้สึกว่าเดี๋ยวเราไปก่อนจบคลิปนะทุกคนนะเดี๋ยวเราจะไปตี แถวนั้นเลยดีกว่าแถวนั้นรู้สึกมันคนเยอะดีน่าจะล่าเข้าหัวได้อยู่มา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 ดูดิ น้องออมมาเนี่ยออมไซใช่ไหมอุ้ยผู้หญิงซะด้วยไง ผู้หญิงก็ตายซะเถอะนะ โอ้ปะเนี่ยเราอะ ตายเลยน้องออมซิดใช่ไหมชื่อ เอานี่ผัวปะเนี่ย เอาไม่ใช่ ใครไม่รู้ ออกก่อนแล้วกัน โอ้เขา เอ เอฟ เค ฟาร์มเอาเขาโปรฟาร์มโอ้จบละ โอ้จบแล้วน้องอ้อมน้องอ้อมโปรฟาร์มทุกคนนะ <laughs> ส่วนนี้น่าจะเป็นใครไม่รู้โปรเหมือนกัน <laughs> ทีมีอะไรเนี่ยทีมไม่เหมอไม่รู้เหมือนกันแต่โปรเหมือนกันนะทุกคนนะ โอ้โหเยี่ยมไปเลยนะครับผม ออกมาหรือเปล่าออกมาแล้วออกมาแล้วแล้วออกมาแล้วเราก็ออกมาแล้วออกมาแล้วเข้ามาแล้ว เขาออกมาบอกว่าต้องเปิดใส่เขาเลยดิ เราไม่กลัวอยู่แล้วแต่เขาเขาไปไหนเขาโปรหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันแต่แต่ผมเปิดแล้ววันนี้ผมเปิดแล้ว ปึ๊บปึ๊บเฮ้ยผมจะแพ้เฮ้ยได้อยู่นะ เฮ้ยเขาใช้ผลน้ำแข็งแต่ผิดวิธีเปล่า ใช้ผิดจังหวะปะเนี่ย ตรุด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 กลางอาณาเขต <laughs> แกตายแล้วหลายหนูปุ๊บปุ๊บเรียบร้อยครับผม ผลยุคใหม่ ยุค สี่จุดศูนย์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  เลยทุกคนนะ <laughs> ผมปลื้มปริ่มมากผลใหม่ทำให้ผมได้ค่าหัวประมาณ ห้าหมื่น ป่ะตอนต้นคลิปเนี่ยมันหมื่นกว่าป่ะรู้สึกหมื่นเท่าไหร่ไม่รู้แต่ได้มาหกวันได้มาประมาณ หกหมื่น นะครับนะโอเคคลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับผลสโนว์ก็เป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะทุกคนนะหาจับกันได้สำหรับใครที่อยากให้ผมลองล่าค่าหัวกับผลอะไรก็บอกผมได้แล้วก็แถมนะผมนะบอก combo มาด้วยนะทุกคนผมได้ combo ถูกนะทุกคนนะไม่ใช่ให้ผมมาเหลาเอง ถ้าให้ผมมาเหลาเองก็ได้นะแต่อาจจะไม่ไม่ไม่ถูกปากถูกใจท่านผู้ชมด้วยโอเคไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับผมนะเจอกันครับ